ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งาน BAV สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังเริ่มต้นนะครับ set up ก็คือ เพิ่งเริ่มวางติดตั้งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้คืนนี้ก็น่าจะจูนกันใช้เวลาพอสมควรนะครับ ส่วนระบบที่จะมีในร้าน HiFi House Group วันนี้นะครับขอเริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะมีเป็นสตรีมมิ่งนะครับ จาก Music Server จากยี่ห้อนิมิตรานะครับ จากคุณนนท์นะครับ แล้วก็ไปเข้า ดี เอ ซี Audio จี ดี ครับ ซึ่งเป็น อาร์ ทู อาร์ รุ่น อาร์ แปด Mark ทู นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดนะฮะ แล้วก็มาเข้า Integrate Amp ของ Moonriver รุ่น Reference นะครับ ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะฮะ แล้วก็ใช้ สายสัญญาณเนี่ยจะใช้ของ Tellurium Q นะครับ ก็เป็นซีรีส์ Ultra Black ครับ แล้วก็สายลำโพงเนี่ยใช้ Silver Smith จากสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็เข้าลำโพงแน่นอนนะก็คือใช้ลำโพง Roger แอล เอส สาม ห้า เอ Classic นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สิบห้า โอห์มนะครับ ตามแบบดั้งเดิมในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะฮะ แล้วก็ตามมานะครับคือสลับกันเลยนะฮะสองคู่นะครับก็จะเป็น แอล เอส ห้าทับเก้า นะครับ ซึ่งตัวนี้เพิ่งมาถึงไทยสดๆร้อนๆนะครับครับ ส่วนชั้นวางนะครับที่ทำให้ห้องนี้ดูสวยงามและสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ก็คือลืมไม่ได้ครับ ก็คือเป็นชั้นวางเครื่องเสียงของคุณยุ่นมาวินนะครับ ยุ่นเลฟตี้นะครับ ก็เป็นชั้นวางแล้วก็ขาตั้งลำโพงนะครับ ซึ่งเราสามารถ custom made ได้ครับในเรื่องระบบไฟนะครับก็ขาดไม่ได้นะครับสำหรับน้องหม้อนะครับ isolate จากคุณณนะครับไฮไฟเก้าสิบเก้าครับครับสำหรับห้องของ HiFi House Group นะครับก็ตั้งอยู่บนชั้น สิบเอ็ด นะครับห้อง หนึ่งหนึ่งสี่สาม นะครับผมยังไงก็ขอเชิญพี่ๆน้องๆมาทดลองฟังได้นะครับกับลำโพงโรเจอร์คือโรเจอร์เนี่ยคือหายไปจากเมืองไทย สามสิบ ปีนะฮะก็หวนรำลึกอดีตมาดูฟังลองฟังโรเจอร์ในยุคปัจจุบันกันได้นะครับ